สวัสดีครับ อยู่กับ Crypto Senpai นะครับ กลับมาอีกแล้วกับเกม wotv FFBE วันนี้มีกิจกรรมฉลอง FFBE ครบรอบ สี่ ปีอยู่นะครับ เป็นตู้กาชามาครับ ที่จะต้องใช้เพชรที่เสียตังค์ซื้อเพชรเพชรอะ <laughs> เพชรเพชร นี่ ใช้เพชรเพชร สองพัน ซื้อนะ มันจะเป็นคูณ สิบ summon ได้ สิบ ตัว การันตี สี่ ยู อาร์ ได้ตัวไหนยังไงแล้วแต่ดวงพี่น้องนะ อันนี้ drop rate โอ้ drop rate ก็เหมือนทั่วๆไปแหละ มา เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า ว่า Crypto Senpai การันตี สี่ ยู อาร์ กิจกรรม FFBE Series ครบรอบ สี่ ปี จะได้อะไรกัน เอ๊บ สองพัน เพศเพชรนะ <laughs> ดู summon โอเคไหม พร้อมหรือยัง พร้อมแล้ว ไป แอนิเมชันโอ้โห เป็นสมุดหน้าปกสีขาวแบบนี้ เดี๋ยวมันก็จะต้องเปลี่ยนเป็นลุงนะครับ โอ้ย เอาแล้ว แบบนี้ให้ดาวล่วงหน้า มี summon ยู อาร์ สามตัวเป็นอย่างน้อยนะ แล้วก็เป็นตัวละคร ยู อาร์ สักหนึ่งตัว แน่นอนล่ะตัวสุดท้าย อย่าช้าเลย เอาไปดูกัน กดไม่โดน เราไปดูกัน เอาล่ะ โอ้ย คือน้ำลายเอื้อกๆเลย ยังไม่ได้ odin เลยนะพี่น้องอยากได้มากเลย odin เนี่ย odin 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 เอฟเฟก ไม่เป็นไร เรายังไปต่อ odin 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 เฮ้ยไม่เป็นไร อันนี้โอเค อันนี้ดีอยู่ การ์ด macherie นี่ ผมได้ไปแล้วทีเดียวเอง ได้ซ้ำก็เอาไป awake ได้นะ การ์ดนี้มันดีเหมาะกับสายเวทนะครับ odin ที่เผลอ ที่เผลอ odin มาว่ะ มา มา ขอบคุณครับ กิจกรรมนี้ดีจริงๆครับ สวยงามครับ เอาล่ะ เมื่อกี้เราได้ ยู อาร์ Vision Card ไปแล้วสามใบ แล้วเมื่อกี้ได้ เอ็ม อาร์ นะ ชนะตัวสุดท้ายเนี่ย มันจะต้องเป็น ยู อาร์ โอเค ไม่เป็นไร ผมคุ้มแล้ว ผมได้ odin แล้ว อย่างน้อยหนึ่งอัน นะ happy แล้วนึกว่าจะไม่ได้ซะแล้ว odin ฮ่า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  ก็เดี๋ยวค่อยไปดูทีเดียว รีวิวทีเดียว ผมมีแผนในหัวต่อไปแล้ว ไปครับ เปลี่ยนไหม เปลี่ยนไหม ไม่เปลี่ยน เรามาลุ้นกัน พ่อแม่พี่น้อง ยู อาร์ ตัวสุดท้ายแอบเพิ่มเสียงนิดนึง เอ๊ะ ลดเสียงนิดนึง ยู อาร์ จะเป็นตัวอะไร ตัวไหนที่ผมยังไม่มีเหรอ ไอตัวนั้นอะกิลกาเมส นะ แต่อยากได้ไหมกิลกาเมส ไม่อยากได้หรอก ใช้วัตถุดิบในการปั้นอะแพง เปลือง เก่งไหม เฉยๆ ไม่เก่ง สำหรับผมนะไม่เก่งเลย ผมไม่ ผมไม่ได้อยากได้เลย แล้วตัวไหนที่ผมยังไม่ได้อีกเหรอ เอ่อ เฟเดริกาได้แล้ว ตัวปืนได้แล้ว ลูเซีย คิโตเนะ คิโตเนะก็ได้มาแล้ว โชคดีฟุกได้มา ไอตัวหอกตัวใหม่ก็ฟุกโชคดีได้มา ก็ อืม อะไรก็ได้อะ ไม่ใช่อะไรก็ได้ จะเอาไอ้นี่ จะเอาทัสมาสเตอร์ของเขา ไอ้นี่ xiza เป็นไง อยากได้ xiza จะทำทัสมาสเตอร์ คุยตั้งนานบ่นตั้งนาน คิดตั้งนาน อยากได้ตัวอะไร ถึงเวลา xiza ออกมาสักอัน miranda ครบแล้วอ่ะ เฮ้ย ไม่เป็นไร เราได้ odin เราโอเคแล้ว แถมได้ macherie Vision Card มาเพิ่มอีก แหลมครับผม แหลมครับผม โอเค ผมเซตเป้าหมายต่อไปแล้ว นอกจากปั้นปั้น xiza ให้ได้ Taskmaster แล้วก็จะทำ Vision Card ของ odin นะ อยากฝากไว้นิดนึง เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับเรื่อง Vision Card นะครับ คือ Vision Card อ่ะ มันจะเป็นตัวเสริม status ของตัวละครเราอ่ะ เสริมได้เยอะมากนะ อย่างที่เห็นอ่ะ ผมมีเท่าไหร่อ่ะ ผมซัดให้มันเต็มให้หมดก่อนเลยนะครับ อย่างเนี้ย จากไอตอนไอกิจกรรม Final Tactic อ่ะ ผมก็แลกทุกอย่างกับแรมซ่าให้เต็ม เก้าสิบเก้า แล้วก็ตัวอื่นๆยังไม่เต็ม เก้าสิบเก้า หรอก แต่ว่าผมอัพเลเวลให้เต็มให้หมด ก็คิดว่าคนอื่นๆคงจะอัพเลเวลได้เยอะเหมือนกันนะนะ แต่ว่าใครยังไม่ได้สนใจเกี่ยวกับเรื่อง Vision Card ก็มาโฟกัสมันเถอะ มันช่วยเพิ่ม stat เพิ่มอะไรต่างๆให้เราได้เยอะนะครับ ฉะนั้นก็เมื่อใดที่ผมเปิด Vision Card ซ้ำกับตัวที่ผมมีอยู่ ผมจะต้องมา Awake แน่นอน แล้วก็รีบอัพเลเวลให้มันเต็มนะ นี่การ์ด macherie เมื่อกี้ได้มา ได้อีกหนึ่งดาว ค่อยๆทำกันไป ของแบบนี้มันทำกันยาวๆอยู่แล้ว ก็ตอนนี้ผมถ้าผมไปรีร้านค้า แล้วเจอพวก Vision Card พวกเนี้ย เหนื่อยเลยเว้ย เจอ Vision Card พวกเนี้ย ผมก็จะเอาเพชรซื้อมานะครับ เพราะอยากจะทำเต็มนะ คือได้มาจากไหนเยอะแยะ ได้มาจากฟาร์มสมุดอะดันฟาร์มสมุดอะอันนี้ผมไม่อยากใช้เยอะเพราะผมรู้สึกใจหายเฉยๆ เวลาของที่สะสมมาแล้วมันหายไปเยอะๆ ไม่มีอะไรซีเรียสนะ ไปแคปผม ดู stat ที่เพิ่มดิดู magic ที่เพิ่ม นะ โอเค odin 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 yes sir odin ดีมันมี Man Eater สำหรับ Vision Card เพิ่มความและโจมความแรงในการโจมตีไม่ว่าจะเป็นเวทหรือเป็น physical ให้กับตัวละครที่สวมใส่นะครับผม แล้วก็เพิ่ม Unique Unit Attack Resistance มาอีก หก นะ นี่เป็นของ Party Skill หลักๆผมอยากได้ตัวนี้ไม่ใช่เพราะ Vision Card ขอโทษผมต้องพูดให้ชัดเจนว่าผมอยากได้ odin เพราะว่าอสูรของมัน มนต์อสูร odin เหมาะมากกับตัว Slash ตัวละครที่ใช้ Slash อะครับนะ Vision Card อันนี้ใช้หรอ ใช้หรือเปล่าอ่ะ เดี๋ยว ขอไปดู Ultima ก่อน เว็บ Ultima คือไอตัวแหล่งข้อมูลที่ผมชอบใช้อ้างอิงนะครับ ในการตัดสินใจปั้นตัวละครหรือว่าทำ Vision Card หรือมนต์อสูรต่างๆนานา เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บ Ultima เอาไว้ ยังไงใครสนใจก็ไปดูได้นะ ใช้การประกอบการตัดสินใจ โอเคครับ กลับมาแล้วครับ หลังจากไปศึกษาข้อมูลนะ ผมคงไม่ได้แทรกไอตัวหน้าเว็บของ Ultima ให้หรอก เพราะว่าแทรกมา เดี๋ยวยังไงคนดูก็ต้องมาฟังจากที่ผมสรุป เอาไว้ใช้อ้างอิงอยู่ดี คงไม่ได้มานั่งเพ่ง นั่งขยายหน้าจอคลิปเพื่ออ่านเองหรอก ผมเชื่อว่าถ้าเกิดใครอยากอ่านเองจริงๆ อยากศึกษาข้อมูลลึกๆจริงๆอ่ะไปเปิดดูในเว็บเอาน่าจะง่ายกว่านะ ก็หลังจากที่ผมไปดู ranking ของ Vision Card มาแล้วนะ ผมตัดสินใจแล้วว่าไอตัว Odin Vision Card ณตอนเนี้ยผมอาจจะยังไม่ได้อัพเป็นแบบเป็นให้ความยังไม่ได้ให้ความสำคัญในการอัพ Vision Card มันมากมายนัก เพราะว่าไอตัว Vision Card Ranking ในเว็บ Ultima ครับที่เขาจัดให้อะที่เว็บ Ultima จัดให้อะมันจะมี Ranking เป็นระดับ เอส เอส นะครับ S สอง ตัว จะมีการ์ดอยู่ใน rank เนี้ยสี่ใบนะเป็น Vow of Love นะครับ แล้วก็ Vow of Vow of Love คือการ์ดไหนการ์ดนี้การ์ดการ์ดที่เพิ่ม Haste ให้กับผู้สวมใส่นะครับ การ์ดสำหรับแท้งนะ จะไปเร็วๆไปสั้นๆนะ แล้วก็การ์ดไอ้นี่แลมซ่านะครับ สาย เอ จี ไอ นะครับ เพิ่ม Slash Attack ให้กับผู้สวมใส่ด้วยสาย เอ จี ไอ แล้วก็ Slash Attack เนาะอันดับถัดไป อันนี้ไม่ได้ระดับ หนึ่ง สอง สาม นะ แต่ว่าการ์ดสี่ใบนี้อยู่ใน rank เอส เอส ของเขา นี่ครับ เป็นการ์ดตัวนี้ Echoing Scream อ่ะ ก็เป็นเพิ่ม Slash Attack Up ให้กับ Party เนาะสำหรับสาย Slash Attack นะครับ แล้วก็อันสุดท้าย อันสุดท้ายจะเป็นนี่การ์ด macherie นะครับ ตัวนี้ข้อดีก็คือเพิ่ม Magic Attack ให้กับ Party แล้วก็ค่าเพิ่ม Magic Status ให้กับผู้สวมใส่มันเยอะดูดิ ร้อยสี่สิบเจ็ด ถ้าถ้าจำไม่ผิดสูงที่สูงกว่าสูงกว่า shiva เลยนะ ไหนดู shiva ก่อน เนี่ย ร้อยสามสิบสอง สูงกว่า shiva อีก ฉะนั้นเนี่ย ตอนเนี้ยผมก็จะจัดลำดับความสำคัญการอัพ vision card ให้เป็น สี่ ใบนี้ vowoflove Ramza macherie แล้วก็ไอ้นี้ ตัวนี้นะครับ ไอ้ตัวร้ายเกาะทอง เนี่ย ผมอัพพวกนี้เต็มแล้ว ส่วนการ์ดอีกใบหนึ่งอ่ะ ผมก็จะทยอยอัพไป คือหมายความว่า shiva ผมอัพเต็มแล้ว ผมเอามา ผมอัพเพื่อที่จะมาใส่ในปาร์ตี้เมื่อใดที่ผมต้องการจะเพิ่ม evasion เนาะ โอเคป่ะ เมื่อไหร่ที่ผมอยากให้เพิ่มหลบ ผมก็จะเอาการ์ดใบนี้ใส่เป็นใบที่สี่ของ เอ้ย เป็นใบที่ห้าของตัวละครในปาร์ตี้นะ แล้วผมก็จะมีสำรองอย่างเช่นการ์ดนี้ การ์ดสำหรับปืนลูเซียของผมนะครับ เพิ่ม missile attack up เนี่ย ผมก็อัพเต็มเท่าที่ผมจะอัพได้ไปนะครับ พวกเนี้ย shiva ไอ้การ์ดปืน ramuh หรือ odin เนี้ย อีฟิตเนี้ย ผมอัพมันเป็นลำดับหลังๆ แค่เหมือนกับว่าเป็นตัวเสริม เป็นการ์ดใบที่ห้าของปาร์ตี้เท่านั้นเอง เพราะเพราะว่าปาร์ตี้เราใส่ได้ห้าตัวเนอะ อะไรทำนองนี้ เอาไว้สลับสับเปลี่ยนกันไปขึ้นอยู่สถานการณ์นะครับ เรามาดู odin ที่เราได้ดีกว่า นี่ odin ธาตุอะไรวะ ธาตุใช้ธาตุไฟเหรอ Red Magic Red Magic Red Magic Sight อืม ขอโทษ ถ้าอ่านผิดขออภัย ใช้บูได้ด้วยเหรอ เฮ้ย patch ใหม่มันใช้ได้ทุกธาตุเหรอ ใครรู้รายละเอียดรบกวนช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ ว่าทำไม odin อ่ะ มันถึงใช้ไอหินธาตุทุกธาตุอัพได้เลย เป็นเพราะมันเป็นธาตุกลางเหรอ หรือว่ายังไงนะ บอกด้วยนะ อืม อย่างนี้ก็เพลินสิ เดี๋ยวผมต้องขอไปดูเองไปเลือกเองหลังไมค์อีกทีนึงแหละ ว่าจะเอาหินธาตุไหนอ่ะ หินอสูรธาตุไหนอ่ะ มาอัพอีฟิตดีนะครับ ผมขอไปดูในสต็อกก่อนงั้นเดี๋ยวผมลองดูเป็นคลิปหน้าดีกว่าเนอะ ในการคัดเลือกหินที่จะมาใช้อัพ odin นะครับ โอเค ประมาณนี้สำหรับอัปเดตตู้ FFBE ครบรอบ สี่ ปี ฮ่า happy happy ค่อยยังชั่วหน่อย โอกาสขนาดนี้ได้ odin มาอย่างที่ต้องการ สวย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  ก็ผู้ชมทั้งหลาย พี่ๆน้องๆทั้งหลายก็มาคงมาขิงกันได้เลยนะ ตู้ FFBE สี่ ปีเนี่ย มาขิงคอมเมนต์กันได้เลย ใครได้ตัวไหนบ้างมาโชว์กันอวดกันนะครับผม ยังไงวันนี้ Crypto Senpai ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้า wotv FFBE นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดแชร์ คอมเมนต์พูดคุยกันได้ด้วยนะครับผม ยังไงวันนี้ลาไปก่อน บาย